สวัสดีครับแฟนๆKANGHOH CHANNEL ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ พาแฟนๆกลับมาอัปเดตบรรยากาศของย่านไนท์บาซ่าเนี่ยนะครับ ครับในช่วงเดือนมิถุนายนเนาะ2566 นะครับ ว่าตอนนี้บรรยากาศของไนท์บาซ่าหลังจากที่ผ่านพ้นช่วงโควิดมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มกลับมาเยอะมากแล้วนะครับผมมาดูบรรยากาศในช่วงนี้กันครับผม
ครับก็สวัสดีนะครับแฟนๆKANGHOH CHANNEL เนาะครับผมวันนี้ก็กลับมาอัปเดตบรรยากาศที่ย่านเชียงใหม่ไนท์บาซ่านะครับแหล่งท่องเที่ยวที่ ชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่ นะครับแล้วก็เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวมาอย่างยาวนานเลยนะครับผมนี่ก็ตอนนี้ หลังจากที่สถานการณ์โควิดคลี่คลายลงไป มากแล้วนะครับจนแบบเป็นแค่โรคประจำถิ่นเนาะครับผมก็เนี่ยนักท่องเที่ยวก็เดินทางเข้ามา ท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ ย่านไนท์บาซ่าเนี่ยก็กลับมา มีชีวิตชีวากันขึ้นเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง นะครับเราก็จะเห็นมีชาวต่างชาติมาเดินนะครับผมเลือกซื้อสินค้าเนาะสินค้าส่วนใหญ่ก็ เนี่ยครับก็เป็นสินค้าหัตถกรรมเสื้อผ้านะครับแล้วก็ของประดับตกแต่งต่างๆนะครับ ที่ หลายๆคนที่ดูช่องของเราก็อาจจะเคยมาเดินกันแล้วนะครับนี่กางเกงมวยนะครับผมคนชาวต่างชาติก็จะชอบซื้อกลับไป ใส่หรือเป็นของฝากนะครับเนี่ย ในช่วงโควิดเราเคยมาอัปเดตกันครั้งหนึ่งนะครับก็ตรงนี้นี่แบบ ร้านค้าหายไปทั้งถนนเลย นะครับผมเหลืออยู่แค่ไม่กี่ร้านเองในช่วงนั้นนะครับผมสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆเราได้นะครับเคยมีลงไว้ในช่วงที่โควิด ระบาดหนักๆนะครับเราก็แวะมาเก็บบรรยากาศ นี่อันนี้ก็เป็นอาคารไนท์บาซ่านะครับฝั่งตรงข้ามก็เป็น กาแลไนท์บาซ่านะครับนะฮะถนน เส้นนี้นะครับก็คือถนนช้างคลานนะครับก็ในช่วงที่ เป็นตลาดไนท์บาซ่าเนี่ยก็จะมีสองฝั่ง ก็มีร้านค้าตั้งกลับมาตั้งเต็มแล้วครับทั้งสองฝั่งเลย นะครับก็ ช่องเราก็เก็บบรรยากาศมาฝากแฟนๆกันนะครับใครที่ ห่างหายไปเนาะไม่ได้มาเที่ยวเชียงใหม่ก็ชมคลิปของเราไปก่อนได้นะครับผมแล้วก็ ถ้ามีเวลานะครับก็กลับมาเที่ยวเชียงใหม่ได้นะครับตอนนี้เชียงใหม่ก็คึกคักแล้วนี่ นักท่องเที่ยวนะครับชาวต่างชาติก็ มากันเยอะพอสมควรเลยนะครับผมพ่อค้าแม่ค้าก็ได้ ใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะครับผมจากช่วงก่อนที่แบบเงียบเหงาจริงๆนะครับผม นะครับนี่ก็เป็น บรรยากาศในช่วงเดือนมิถุนายน2566เนาะครับผม บรรยากาศ หลายๆอย่างก็กลับสู่สภาวะปกติแล้วครับผม จังหวัดเชียงใหม่ก็นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกัน เยอะแยะทีเดียวนะครับในช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่ เราได้เปิดประเทศเนาะครับผมก็มีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น เรื่อยๆเลย นะครับ นี่กางเกงช้างนะครับกางเกงช้างที่นี่ก็มีขายนะครับ ซึ่งสินค้าส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าไม่ได้มาที่ไนท์บาซ่าเนี่ยก็เราสามารถ พบเจอได้ที่ถนนคนเดินวันอาทิตย์นะครับ ที่ตรงท่าแพหรือถนนคนเดินวัวลายนะครับ ก็สินค้าจะเป็นประเภทที่คล้ายๆกัน แต่ไนท์บาซ่าเนี่ยก็เปิดทุกวันนะครับ เปิดให้นักท่องเที่ยวมาเดินชมเดินเที่ยวได้ทุกวันเลยนะครับผม เนี่ยก็เป็นสีสันอีกแห่งหนึ่งของ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แหล่งท่องเที่ยวที่ โด่งดังไปทั่วโลกนะครับฝั่งตรงข้ามก็เป็นกาแลนในบาซ่า
เด้
นี่ก็มีของเยอะแยะครับ กระป๋องกระเป๋าแว่นตากันแดด
เดี๋ยวมาเที่ยวเด้
อันนี้เราเดินฝั่ง หนึ่งนะครับ เดี๋ยวขากลับก็จะ ข้ามไปฝั่งตรงข้าม บรรยากาศเอามาให้ฝากแฟนๆกันนะครับ
มวย มวยนี่
แต่นี้สินค้าก็จะคล้ายๆกันนะครับ ทั้งถนนเลยนะครับ ก็มีเครื่องประดับเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ครับ นี่ถนนเส้นนี้ก็ยาว ประมาณ 400-500 เมตรเนาะโดยประมาณนะครับ อันนี้ ลุงเล็กก็ไม่แน่ใจว่า จะยาวประมาณไหนเนาะเนี่ยอันนี้เราก็ข้าม มาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็มี ของขายเยอะแยะเช่นเดียวกัน สำหรับ ด้านซ้ายมือจะมีซอยเข้าไปก็เป็นศูนย์อาหารนะครับ ก็มีอาหารเครื่องดื่มอะไรเนี่ยให้ รับประทานกันนะครับ บรรยากาศในช่วงนี้ก็เชียงใหม่ก็ กลับมาคึกคักแล้วนะครับ แม้จะว่าจะเป็น ช่วงหน้าฝนเนาะก็ยังมีนักท่องเที่ยวบางส่วนที่มาท่องเที่ยวกันอยู่หนาตาทีเดียว
Professional.
นะครับ บรรยากาศ เสื้อผ้าแบบทางเหนือเสื้อผ้าเมืองอะไรก็มีเยอะครับ มาแวะมาชมกันได้นะครับ ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวเชียงใหม่เนาะครับผม ในบาซ่าก็เปิดให้บริการทุกวัน ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากแฟนๆกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับผมฝากนิดนึง <laughs> ตอนนี้ก็มี จำนวนผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็ขอขอบคุณมากครับที่กดติดตามกันนะครับ ช่องของเราก็เอาบรรยากาศเนี่ยครับบางทีก็ภายในจังหวัดเชียงใหม่บ้างนะครับ หรือว่าถ้ามีโอกาสไปเที่ยวที่อื่นๆนะครับ หรือต่างประเทศเราก็เก็บบรรยากาศมาฝาก ให้ชมกันนะครับ นี่ เนี่ยอันนี้เป็นเสื้อดิสโกเทคนะครับมันจะเต้นตามเสียงเพลงนะติดไฟติดตามเสียงเพลงเลยก็แปลกดีนะครับ ในวันที่เราไปก็ นักท่องเที่ยวก็มายืนชมยืนดูอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ร้านค้าก็กลับมาเปิดคึกคัก เป็นปกติแล้วนะครับในช่วงก่อนนี้ก็คือเงียบเหงามากนะครับตามไปชมคลิปเก่าๆเราได้นะครับ เคยมาอัปเดตให้ดูช่วงก่อนหน้านี้ก็ 2-3 ครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ ในช่วงทั้งก่อนโควิดระหว่างโควิดแล้วก็ในช่วงหลังโควิดแล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิป อัปเดตล่าสุดเลยนะครับที่เป็นบรรยากาศของย่านเชียงใหม่ไนท์บาซ่านะครับ สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังระดับโลกเลยทีเดียว ส่วนมากถ้าเหมือนเราไป ต่างประเทศเนาะก็จะมีสถานที่ที่เป็น signature ของเขานะครับ ย่านไนท์บาซ่านี่ก็เป็นแห่งหนึ่งที่เป็น signature ของ จังหวัดเชียงใหม่เลยทีเดียวนะครับ ขึ้นชื่อมานาน นี่นักท่องเที่ยวนะครับก็ เดินมาชมสินค้า พ่อค้าแม่ค้าเท่าที่สอบถามก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้กลับมา เปิดขายแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเดินอย่างคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับ สินค้าหัตถกรรมก็มีนะครับเยอะแยะ เนาะแล้วก็พวก เสื้อสูทอะไรนี้ก็มีนะครับเสื้อสูทเน็กไทอะไรเงี้ย บางทีชาวต่างชาติเขาก็ชอบซื้อกลับไปเพราะว่าของบ้านเรามันอาจจะถูกกว่าบ้านเขาเนาะแล้วก็ คุณภาพดีนะครับ ก็ซื้อกลับไปบางทีก็เป็นของฝากหรือใช้เอง นะครับกางเกงช้างเสื้อช้างนะฮิตมากเลยทีเดียวนะครับ ใน หมู่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเชียงใหม่ส่วนใหญ่ก็ต้องซื้อกลับไป ลุงเล็กก็ซื้อมาใส่นะครับมันก็ใส่สบายดีครับผมเนื้อผ้ามันนุ่มๆสำหรับเวลาไปเที่ยวสบายๆเนี่ยครับก็ ใส่ได้แบบ เพลินๆนะครับ สินค้าหัตถกรรมอะไรก็มีจำหน่ายนะครับกรอบรูปอะไรเงี้ย ในบาซ่านี่ก็เปิดให้ บริการมาอย่างยาวนานทีเดียวนะครับก็ นับแล้วก็หลายสิบปีแล้วทีเดียวนะครับ เป็นที่รู้จักโด่งดังไปทั่วโลก นะครับบรรยากาศก็ นักท่องเที่ยวมาเยอะจริงๆนะครับ คนไทยก็มีบางส่วนที่มาเนี่ย หลายชาติหลายภาษาเลยทีเดียวนะครับเชียงใหม่ก็ถือเป็น จุดหมาย อันดับต้นๆของนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเนาะที่จะได้แวะมาเที่ยวสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับจังหวัดเชียงใหม่ มันเที่ยวได้ทุกฤดูนะครับฤดูฝนนี่ก็สวยเดี๋ยวดอยจะเขียวนะครับเขียวขจี แหล่งท่องเที่ยวต่างๆก็รู้สึกไปแล้วสดชื่นนะครับอากาศก็ไม่ร้อนมากเพราะว่าฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับ จะลำบากนิดนึงก็ตรงฝนนะมันจะเปียกเฉอะแฉะนิดนึงนะครับแต่ก็น่าจะไม่เป็นอุปสรรคในการท่องเที่ยว นี่ข้างหน้าก็จะเป็น อนุสารณ์นะครับ ตลาดอนุสารณ์แต่คลิปนี้เราคงจะเดินไปไม่ถึงนะครับ ก็น่าจะจบ ตรงนี้เนาะก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับ โดยรวมของย่านไนท์บาซ่า นะครับ สำหรับคลิปหน้าเราจะไปไหนก็ติดตามต่อกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ